โอ้ เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันสงกรานต์แล้วก็อีกสองวันนะคะจะได้เสี่ยงโชคกันแล้ว โยก็เลยจะพาทุกคนไปขอโชคลาภนะคะ อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ว่าโยจะพาทุกคนไปไหนติดตามกันเลยนะจ๊ะ
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure.
ฮัลโหลถึงแล้วค่ะทุกคนก็จะเจอพระพิฆเนศอยู่ข้างหน้านะคะ เรามากันที่ศาลเจ้าพ่อยี่กอฮงนะคะ ทุกคนเป็นเทพแห่งการเสี่ยงโชคและการพนันนะคะ ติดอันดับต้นๆของประเทศเราเลยนะคะ ก็บางเว็บเขาก็บอกว่าอันดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตอนที่โยมานี่คือแบบคนก็เริ่มจะเยอะแล้วนะคะ นี่เราก็จะเดินไปตามป้ายเนาะตามป้ายที่เขาเขียนไว้นะคะ ทุกคนนี่แล้วก็เดินขึ้นบันไดมา แล้วก็จะเจอลิฟต์นะคะ กดไปชั้นสี่นะคะ ทุกคน ซึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนดาดฟ้าของสถานีตำรวจพลับพลาชัยนะคะศาลเจ้าพ่อยี่ก้อหอผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ทุกคนแล้วใครที่อยากรู้นะคะ ต้นตระกูลของเขานั้นคือตระกูลเตชะวานิชนะคะ หลายคนก็ชื่นชอบการเสี่ยงโชคหรือว่าด้านดวงพนันเนาะลองไปขอดูนะคะ รับรองเลยว่าดังมากจริงๆ นี่ก็ถึงชั้นสี่แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เราก็จะเลี้ยวไปนี่นะคะ ก็จะเจอเลยทุกคนแล้วก็จะมีน้องๆที่แบบบริการอยู่นะคะ มีพวกน้ำชาบุลงบุหรี่ที่เราจะต้องถวายนะคะ ทุกคน เรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งหวยองค์แรกแห่งสยามประเทศของเรานะคะ ปัจจุบันนะคะมีคนไปกราบไหว้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาตินะคะ ทุกคนนี่โยไปสายๆเนาะคือแบบแดดร้อนมาก ทุกคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ทุกคนนะแอบถ่าย <laughs> ก็ถ่ายบรรยากาศนะคะ ไปที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ามีคนคอยบอกให้เราจุดธูปที่โน่นที่นี่ที่ไหนบ้างนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันเนาะมันจะมีคนแนะนำตลอดนะคะ และโยก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
เป็นเจ้าแรกของประเทศ สำหรับใครที่มาไม่ถูกนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกลางนะคะ ทุกคนไม่งั้นก็นั่งรถมาไอ้รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ มาลงตรงวัดมังกรก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อรถมาอีกทีเนาะมันก็ใกล้ๆกันนะจ๊ะ นี่เราจะไปกินห่อหมกเจ๊สีนะคะ ทุกคนลุงเขาก็แบบ ไม่รู้จักเลยเจ๊สีอ่ะ ลุงเขาบอกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่ามีคนมาถามหาห่อหมกเจ๊สีสำเพ็งเยอะมากทุกคน
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing.
เจอแล้วค่ะ เป็นรถเข็นนะคะ แต่ไม่ได้เจอเจ๊สีนะจ๊ะ แล้วคำว่าสีเขาเขียน เขียน เขียนคนละสีกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เอาไข่แมงดาค่ะ
ก็นี่นะคะ เป็นห่อหมกเจ้าดังในย่านสำเพ็งเลย ถ้าใครไปสำเพ็งแล้วไม่ได้กินนะคะ ทุกคน ถือว่ายังไปไม่ถึง แล้วกัน คือโยอ่ะ อยากกินมานานแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราได้ไปไหว้ ศาลเจ้าพ่อนะคะซึ่งอยู่ใกล้กับสำเพ็งนะคะ
ว่าจะเดินไปหาที่ร้านแล้วเดินหา
โยก็เลย ปีกตัวออกมากินดีกว่าทุกคนดูสิมันน่ากินมากทุกคนแล้วก็เอาไข่ด้วยนะคะราดน้ำจิ้มด้วย ขอบอกเลยว่าถูกมาก แล้วได้เยอะมากแล้วโยอ่ะเป็นคนที่แบบ
ค่ะไข่กุ้งลวกค่ะ
กินไม่หมด ถามว่าที่ไปร้านอาหารทำไมถึงสั่งมาน้อยแล้วว่ารีวิวว่าอร่อย คือกินไม่หมดจริงๆค่ะ ต้องซื้อแต่ทีละน้อยๆนะคะ เราก็ไม่ได้เป็นอ่าคล้ายๆแบบยังไม่มีชื่อเสียงในด้านแบบนี้เยอะ
ได้ค่ะได้
แล้วเราก็ไม่ได้มีเงินทุนที่แบบจะเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากให้โยรีวิวอะไรก็ส่งงานมาได้นะจ๊ะ แล้วโยก็จะไปหาเนาะ คือแบบ เราก็เนาะนี่นะจ๊ะฉ่ำมากทุกคนโยก็ซื้อไข่แมงดานะคะ
ค่ะ
ก็กลับมาที่บ้านด้วยนะจ๊ะ กว่าจะได้กินทุกคนคือแบบนานมากจริงๆ คือแบบ ดูดิดูเขาราดนะจ๊ะ น้ำจิ้มจุกๆเลย โยบอกว่าราดไปเลยนะคะ แต่โยไม่ได้กินเผ็ดนะคะทุกคน แต่สั่งราดไปสั่งราดพริกไปทุกคน
ใส่ได้ แล้วเอาไข่แมงดาอันหนึ่งค่ะ
ก็
จะไปทานบ้าน
นี่ เขาก็ใส่ถุงให้นะคะเดี๋ยวโยจะให้ดูบรรยากาศในการกินของเราเนาะที่นี่นะก็มีหมึกปูกุ้งปลา มีแบบไข่แมงดานะคะเยอะอยู่นี่นะจ๊ะมาหาที่นั่งทุกคนรู้ไหมว่าต้องนั่งกินข้างทางนะคะ ตลกมากเลยชีวิตของฉันนี่ แล้วเราก็ไปอีกที่หนึ่งนะคะเพื่อไปทำบุญลงศพนะคะหรือว่าผ้าห่อศพที่วัด หัวลำโพงนะคะทุกคนก็ไปสักการะแล้วก็ไป คล้ายๆแบบว่าร่วมกับมูลนิธิตรงนั้นได้นะคะทุกคนนี่นะคะก็ไป เอาใบมาเรียบร้อยชำระเงินเรียบร้อยนะคะแล้วแต่จิตศรัทธาของเรานะคะเริ่มต้นที่ร้อยหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนแล้วก็เอาใบสีชมพูนะคะมาทาตรงเนี้ยตรงข้างหลังกระดาษนะคะ ทาตรงข้างหลังกระดาษแล้วเราเดี๋ยวเราก็จะเดินไปแปะตรงนู้น วันนี้ก็ได้ทำบุญหลายที่เลยนะคะทุกคนนี้ก็แปะตรงนี้นะจ๊ะแปะเข้าไปเลยนะจ๊ะ ก็ถือว่าทำบุญนะคะวันนี้ ทำแบบ เยอะอยู่นะ นี่หาที่ว่างนะคะพยายามหาที่ว่างที่เราแบบเออ นี่นะคะแปะเข้าไปเลยจ้าอุทิศให้กับพระหอศพให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะศพไม่มีญาตินะคะแล้วก็อย่างอื่นเนาะ ขอให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะมาเผากระดาษนะคะที่เราอ่าซื้อเมื่อกี้นะคะที่ได้ไม่ใช่ซื้อที่ที่เราบไอช่วยร่วมด้วยบริจาคนะคะเราก็จะได้กระดาษมาสองใบเห็นปะ
ที่เขาจุดแล้วไม่
ที่โยถือเมื่อกี้นะคะแล้วเราก็มาเอาเทียนตรงนี้ก่อนนะคะห้าสิบบาทเพื่อไปถวายข้างในเนาะ จุดเทียนอย่างเงี้ยถวายอะค่ะ แล้วเราก็เดินไปนะคะหาช่องว่างที่จะ
เราตามใบสีชมพูว่างั้น
เผากระดาษนะคะก่อนที่จะไปเผานั้นเราต้องมาท่องมนต์ก่อนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนี่นะคะเผากระดาษนะคะ ไปหา บรรพบุรุษของเราแล้วก็ อะไรไม่รู้อ่ะโยก็ลืมเหมือนกันภาพมั่วไปแล้วเนี่ย เสร็จแล้วโยก็มาวัดภาษีนะคะวัดภาษีนะคะตั้งอยู่แบบใกล้ๆบ้านโยมมาก ใกล้ๆกันนะคะซึ่งมีแม่ผึ้งนะคะอยู่นี่นะคะแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เหมือนตอนที่โยมาทำบุญวันเกิดโยก็มาทำที่นี่นะคะแล้วก็มาหาแม่ผึ้งด้วยนะคะนี่นะคะแม่ผึ้งเราอยู่ตรงนู้นสวยตลอดเลย นี่แล้วเราก็ไปไหว้นี่นะคะ ไม่ต้องไปถึงสมุทรสงครามแล้ว ยืนตั้งอยู่ต่างหน้าตรงนี้เลยสององค์สามองค์นะจ๊ะ มีสีเขียวแล้วก็สีแดงนะจ๊ะ ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ท้าวเวสสุวรรณของเรานี่เองนะจ๊ะ แล้วก็ส่งน้ำพระนะคะ พอกับท้าวเวสขอพรแล้วเราก็ส่งน้ำพระนะคะ ทุกคนนี่ก็หยอดไปส่งน้ำพระเสร็จเราก็จะ
นิดนี่ไง
มาก่อเจดีย์ทรายนะคะ วันนี้ก็จะ เฮ้ยได้ทำกิจกรรมหลายอย่างนะคะ วันนี้ก็เพื่อหมดทุกข์หมดโศกไปนะจ๊ะ สิ่งดีๆจะได้เข้ามานะคะ แล้วใครที่เข้ามากดไลค์ในคลิปโยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้ส่วนบุญส่วนกุศลหรือว่า ได้บุญร่วมไปกับโยด้วยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ก็หยอดไปนะจ๊ะ เพื่อทำบุญก่อเจดีย์ทรายเนาะ แล้วติดแล้วแต่จิตศรัทธานะคะ อ่าไป เลือกสีเขียวเลย สีเขียวเหนียวซับ <laughs> ทำบุญตรงนี้เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าร้อนมากเลย ก็ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเองเนาะ คือแบบก็นึกว่าแบบนานมากนะที่ไหนได้ ก็กลับบ้านแบบบ่ายโมงบ่ายสองเองอะ ออกบ้านสิบโมงคิดดูสิ นี่นะจ๊ะ ก็เดิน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 ไปที่เดินกลับไปดูนี่จะไปดูธงนะคะ ที่เขาปักอยู่ตรงนั้น ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ โยก็จะมาปิดคลิปเนาะ คลิปนี้ก็ไปเที่ยวมาหลายที่นะคะ เรียกได้ว่าไปทำบุญด้วยปีใหม่ด้วยก่อเจดีย์ทรายด้วย ใครดูคลิปโยแล้วนะคะ ช่วยกดซับให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดเป็นกำลังใจกดกระดิ่งหรือกดกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วโยก็จะแบ่งบุญนี้ไปด้วยทีแรกโยคิดว่าโยจะมาแจกเหรียญนะคะ เจ้าพ่อนะคะก็ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถ้างวดนี้เราปังนะคะ ซื้อรถรัฐบาลเท่านั้นนะคะ อย่าซื้อใต้ดินนะคะ โยโยก็จะไม่ได้สนับสนุนให้ใครเล่นหวยนะจ๊ะ ก็ถ้าโยปังนะ โยจะมาแจกเลยนะคะ ห้าอันนะคะ ทุกคน ห้าชิ้นนะคะ ก็กดติดตามโยด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ บ๊ายบาย